Sebo.
ก็สำหรับคลิปนี้ครับลูกค้าที่ได้ตัว SebO CHIBI SPY ล็อต3นะครับเป็นล็อตเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวกล้องเนี่ยก็จะใช้งานเป็นตัวแอปชื่อ V380 Pro นะครับ หลังจากเรา ลงแอปนะครับล็อกอินไว้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างแรกเลยก็เอาตัวเครื่องนะครับ เสียบ power supply เข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะมีเสียงตัวเครื่องพูดภาษาอังกฤษออกมาก็ปล่อยให้พูดจนเงียบไปเลยนะครับผม ตัว micro SD card เดี๋ยวเรามาใส่ทีหลังสุดนะครับ ยังไม่ต้องใส่ก่อน เนี่ยเขาจะบอก System Starting นะครับ ทีนี้ทั้ง iOS ทั้ง Android นะครับ ให้เราต่อ Wi-Fi บ้านนะครับ เป็น Wi-Fi 2.4 GHz เท่านั้นนะครับ เปิดบลูทูธไว้ด้วยนะครับ จากนั้นนะครับผมเราเข้ามาในแอปแล้วนะครับ ให้กดบวกมุมขวาบนนะครับ กดเพิ่มอุปกรณ์นะครับ กดเลือกกล้อง Wi-Fi นะครับ กดมาที่รหัส QR Network นะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ให้เราเลือก Wi-Fi ที่ตัวกล้องจะเชื่อมต่อให้ถูกต้อง ใส่รหัสให้ถูกต้องนะครับ แล้วกด Confirm ครับ กดฉันรู้นะฮะ จะได้ QR มาชุดหนึ่งครับ ให้เอามือถือกับตัวกล้องเนี่ยส่องเข้าหากันครับผม ได้ยินเสียงไหมครับ กดยืนยันครับผม กี่บาทเนี่ย โอ้ยน้ำตาจะไหล โอเคครับ เรียบร้อยครับผม แล้วเราจะตั้งชื่ออุปกรณ์ว่าอะไรเราก็มาตั้งเอาได้เลยนะครับ อันนี้แนะนำว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าตอนสแกนแล้วใช้เวลาในการ รอนานนะครับ ผมก็แนะนำให้ไปทำใกล้ๆกับ Wi-Fi router นะครับ หรือว่าปิดเปิด Wi-Fi router สักครั้งหนึ่งก่อนก็จะดีมากๆเลยนะครับ เนี่ยครับผมก็จะเป็นการโหลด UI ขึ้นมา ครั้งแรกมันจะโหลดนานหน่อยนะครับ เพราะมันจะเข้ารหัสวิดีโอไปนะครับ
Sebo.